ในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากที่จะลองเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Raft เกมจำลองเหตุการณ์ที่เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งน้ำที่รอบๆตัวของเรามันก็จะมีทะเลอย่างเดียวเลยและผมก็คิดที่จะเล่นมันแบบ100วันเต็มๆแต่ผมเนี่ยก็ขอเล่นเกมไปทีละคลิปจนกว่าจะครบ100วันก็แล้วกันนะครับงั้นวันนี้ก็เอาไปก่อนเลย20วันและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว รับได้ เปิดคลิปมาเนี่ยเราก็จะได้เจอกับเจ้าหน้าจืดคนหนึ่งที่นั่งเออระเหยรอยชายรอยพี่มากอยู่ที่ท่าน้ำท่าน้ำอะไรนี่มันแพนะเว้ยพี่แกนั่นก็ใช้ชีวิตอยู่ในแพร้ายๆคนเดียวอยู่นะครับว่าแล้วเราก็ได้วาร์ปมายังโลกแห่งน้ำทันทีเมื่อมาถึงเกมก็จะให้ตะขอเกี่ยวของและแพร้ายๆมาให้กับเราที่แพของเรานั้นก็จะลอยตามน้ำไปเรื่อยๆว่าแล้วพี่แกก็จัดการเกี่ยวทุกๆอย่างที่ลอยมาตามกระแสน้ำแต่ช่วงแรกเราก็ไม่ค่อยแม่นกับการเกี่ยวของทำให้เรานั้นว่าวไปหลายรอบเลยแต่เมื่อคล่องมือแล้วการว่าวของเรานั้นก็หายไปและเราก็ได้ของมามากมายเลยล่ะครับและในตัวพี่แกก็จะมีหนังสือมาเล่มหนึ่งที่น่าจะเป็นรูปภาพของครอบครัวที่ชวนให้พี่แกนะคิดถึงนะครับอีพ่ออีแม่อยู่ไหนล่ะเนี่ยซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยเพิ่งเคยเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกและก็ยังทำอะไรไม่ค่อยถูกและถ้าเพื่อนๆเคยเล่นหรือรู้เทคนิคอะไรก็เม้นบอกผมด้วยนะมาต่อกันเลยผมนั้นก็ได้เก็บของอยู่สักพักแล้วเราก็ได้มาเปิดดูครับว่าเรานั้นสามารถคราฟอะไรในตัวได้บ้างซึ่งมันก็มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่แต่ตอนนี้วัสดุของเรานั้นก็ยังไม่เพียงพอเราก็เลยต้องเก็บของจากทะเลกันต่อไปแต่แล้วแถวแพของเรามันก็มีตัวอะไรอยู่ด้วยแหละ ฉลามเฮ้ยฉลามฉลามอยู่ตรงนั้นบ้าบอ เฮ้ยอย่าตกไปเชียวนะกูและเราก็รู้เป้าหมายของเราในขั้นต่อไปแล้วครับนั่นก็คือเราจะต้องเดินทางไปยังเกาะน้อยๆที่อยู่ตรงหน้าเรานั่นเองแต่ในระหว่างทางที่เราลอยไปยังเกาะนั้นผมก็จัดการเกี่ยวทุกๆอย่างที่ลอยมากับน้ำจนทำให้เรารู้ว่าเรานั้นจะต้องเก็บถังไม้เยอะๆเพราะว่ามันจะมีของในถังอยู่เยอะเลยล่ะครับและเราก็ได้ลองเก็บเกี่ยวปะการังดูเพื่อว่ามันจะเก็บได้อะนะแต่ก็นั่นแหละครับมันเก็บบ่ได้เมื่อมาถึงเกาะแล้วผมก็ได้ออกสำรวจในเกาะเพื่อว่ามันจะมีอะไรดีๆที่พอจะช่วยประทังชีวิตเราได้ผมก็ได้เก็บนู่นเก็บนี่ไปเรื่อยแต่พอเราหันกลับมาอีกทีแพของเรามันก็ลอยไปไกลแล้วล่ะครับอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วไหมล่ะทำให้เราต้องรีบว่ายน้ำตามแพนั้นไป จะจมน้ำตายหายเลยกูเล่นหลามมันก็กัดตูดเราด้วย ฉลามฉลามขอบฉลามขอบ เร็วเร็วฮึบ และไอ้หลามตัวนั้นมันก็ไม่ใช่แค่โจมตีเราในน้ำแต่พี่แกก็คือปลวกดีๆนี่เองว้า ออกไป ออกไป โอ้โห ชิบหายมึงมาแทะเรือกูทำไมเนี่ยปวกทะเลเอ้ยจากนั้นเราก็ได้เก็บถังไม้ให้ได้เยอะๆจนเราสามารถคาบค้อนแล้วเอามันมาซ่อมแพที่พังของเราได้แถมเราก็สามารถต่อเติมแพได้อีกด้วยแต่ในการขยายแพนั้นเราก็ต้องใช้ไม้และพลาสติกเยอะทำให้เราต้องรีบเก็บข้าวของเข้าไปอีกนะครับและเมื่อเก็บไปเก็บมาเราก็สามารถต่อเติมแพให้แย่กว่าเดิมได้พอสมควรแต่ตอนนี้พระอาทิตย์มันก็กำลังจะลับฟ้าไปแถมเราก็ยังไม่ได้คาไฟมาเลยทำให้ในคืนนั้นเราก็ต้องเก็บของท่ามกลางความมืดไปเลยล่ะครับมืดตื้อๆบอกเลยว่ามืดตื้อๆแต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดหรอกเพราะว่าไอ้พวกทะเลมันก็มาแทะเรือเราอีกแล้ว <laughs> <laughs> อย่ามาแดกออกไป ผมนั้นก็ได้เก็บของทั้งหลายอยู่ทั้งคืนจนเราสามารถคาบของใช้ได้ทีละนิดแล้วครับและพี่แกก็ได้มาลองคาบอุปกรณ์ต้มน้ำดูที่เราสามารถเอาน้ำทะเลมาต้มและเราก็จะกินมันเพื่อประทังชีวิตได้ว่าแต่น้ำทะเลพอเอามาต้มแล้วมันจะกลายเป็นน้ำจืดเหรอวะอ้าว genius แต่ในระหว่างที่เรากำลังต้มหลอดน้ำของเรามันก็เหลือน้อยเต็มที่ทำให้เรานี่หน้ามืดตาลายกันเลยทีเดียวผมนั้นก็ได้ลงไปในน้ำเผื่อว่ามันจะช่วยอาการกระหายน้ำของเราได้บ้างแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแถมเราก็โดนปวกทะเลกัดตูดอีกด้วยและเมื่อต้มน้ำเสร็จเราก็ได้ดื่มน้ำนั้นเข้าไปจนเรานี่รอดจากการกระหายน้ำนั้นมาได้ล่ะครับทำให้เรานี่รู้เลยว่าในระหว่างที่เราเอาตัวรอดจากทะเลเราก็ต้องเอาตัวรอดจากความหิวให้ได้ด้วยพี่แกก็จัดการเก็บของทุกๆอย่างที่ลอยมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนแต่แล้วพวกทะเลหน้าส้นตีนก็มาแดกเรือของเราเหมือนเดิมเหมือนมึงว่างอะเนาะแต่แล้วเมื่อเราเก็บของต่างๆได้เยอะผมก็ได้ลองสร้างใบเรือเพื่อที่เราจะสามารถควบคุมทิศทางของแพเราได้แต่ในการบังคับใบเรือนี้เราก็ต้องดูทิศทางของลมด้วยซึ่งไอ้ข้อนี้ผมก็เพิ่งมารู้ตอนเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ว่าอยู่ทำไมแพเราถึงไม่ไปไหนสักทีแถมเราก็ลืมดูด้วยว่าเราสามารถสร้างไม้พายและพายแพของเราไปยังเกาะได้อีกด้วยนะครับตามไม่เล่จริงเลยเบ้านี่และเราก็ได้สร้างหอกไม้เพื่อเอาตัวรอดจากไอ้พวกทะเลที่มันจะมาแทะเรือของเราอีกด้วยล่ะครับพี่แกก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บของกันต่อไปแต่เมื่อหันมาอีกทีก็มีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลนั่นก็คือทะเลมันก็เริ่มมีคลื่นใหญ่ขึ้นและคลื่นนั้นมันก็น่ากลัวกว่าที่คิดมืดก็มืดแถมคลื่นก็ใหญ่อีกซะด้วยแล้วกูจะรอดได้หรือเปล่าครับเนี่ยและในความมืดมิดนั้นเราก็ต้องคราฟของอย่างหนึ่งที่จะช่วยชีวิตเราในความมืดได้ใช่ครับทุกคนคิดถูกแล้วนั่นก็คือเก้าอี้ไงล่ะเก้าอี้บ้านป้ามึงส่องแสงได้หรือไอ้บังหำและพี่แกก็ได้ใช้เวลาทั้งคืนเพื่อเก็บของต่างๆแต่ไอ้พวกทะเลมันก็มาแทะเรือของเราเหมือนเดิมกูเริ่มรำคาญมึงแล้วนะและแล้วเราก็ได้โผล่มายังวันที่3ของการเอาตัวรอด กว่าจะผ่านได้แต่ละวันเหนื่อยชิบหายเลยกูผมนั้นก็ได้ขับเบ็ดตกปลาเพื่อที่จะตกปลาและเอามันมาแดกแต่สิ่งที่ผมอยากแดกตอนนี้มากกว่าปลาธรรมดาก็คือไอ้หลามตัวนี้นี่แหละและเมื่อตกได้มาหลายตัวแล้วเราก็จัดการคาบเต่าย่างและเอาปลาที่ได้มาย่างทันทีจนเมื่อเราหิวเราก็มีน้องปลาย่างนี่แหละที่ช่วยชีวิตเราได้อะนะผมก็ได้ใช้ตะขอเกี่ยวของต่อไปเรื่อยๆและต่อเติมแพของเราให้ใหญ่ยิ่งขึ้นและเราก็ได้ตกปลาเพื่อที่จะสำรองอาหารเอาไว้อีกด้วยนะครับแต่ตอนนี้ที่เก็บของในตัวของเรามันก็เริ่มเต็มแล้วทำให้เรานั้นต้องรีบสร้างกองไม้เพื่อที่จะเก็บของที่ไม่ใช้ในการคราฟนะครับและผมก็ได้สร้างแปลงผักเพื่อว่าเราจะสามารถปลูกผักไว้กินเองไรงี้แต่แล้วตอนนี้คลื่นมันก็เริ่มแรงอีกครั้งแต่ในความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีนั่นก็คือมันจะทำให้ของลอยมาหาเราเต็มไปหมดเลยและเราก็ได้เจอกับแพอะไรบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆเราเราเลยต้องรีบซิ่งไปที่นั่นอย่างเร็วแล้วครับและในระหว่างทางพี่แกก็ได้สร้างเตียงนอนร้ายๆเอาไว้ด้วยเพื่อที่เราจะได้แอบหลับกันบ้างนะแต่นี่มันก็ไม่ใช่เวลาหลับของเราผมก็ได้มุ่งหน้าตรงดิ่งไปยังแพนั้นและเมื่อมาถึงเราก็รีบเก็บของที่อยู่ในแพแต่เมื่อเราเก็บมันได้แล้วไอ้แพอันนั้นมันก็จมหายไปเลยเอาเฮ้ยจมไปอย่างน่าตายเฉยแถมในตอนนั้นมันก็เข้าเวลากลางคืนพอดีครับมันก็เลยได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องสร้างโต๊ะครับเพื่อที่จะวิวัฒนาการตัวเองให้ก้าวกระโดดกันบ้างผมก็ได้เอาของทุกๆอย่างที่หาได้ตอนนี้ไปเรียนการครับแต่แล้วในขณะที่เราเรียนเราก็ได้เจอกับแพอีกอันแล้วล่ะทำให้เราต้องรีบตั้งใบตรงดิ่งไปยังทางนั้นและผมนั้นก็ได้หลับอย่างสบายใจเลยเมื่อตื่นขึ้นมาอีกวัน เราก็ได้เข้ามายังวันที่4ของการเดินทาง และผมก็ได้เดินทางมาถึงแพร้ายๆที่เราเห็นเมื่อคืน แต่กระแสลมมันก็ไม่เป็นใจที่จะให้เราไปเข้าใกล้แพลำนั้น ผมก็เลยยอมเสี่ยงชีวิตที่จะว่ายน้ำไปยังแพนั้นเลยเฮือหลามกัดตูดกูช่วยด้วย และผมก็ได้เก็บของในแพลำนั้นมาได้ แต่เราก็เกือบตายเพราะโดนปลวกทะเลแดกเลย
ดีนะที่กูรอดมาได้เนี่ย
ผมก็ได้เอาปลามาแดกเพื่อประทังชีวิตกันต่อไป
แต่มึงดูสิตัวนิดเดียวเลยค่ะอีดอก
ผมก็ได้รีบเก็บของที่ลอยมา แถมตอนนี้มันก็มาเยอะซะเหลือเกินจนเรานี่เริ่มเก็บไม่ทันกันเลยครับ แต่ในตอนนั้นที่เรายุ่งอยู่กับการเก็บของไอ้พวกทะเลมันก็มากวนส้นตีนเราอีกแล้ว
ออกไปเลยออกไปออกไป
และแล้วผมก็สามารถคราฟคบเพลิงได้ทำให้แพของเรามีแสงสว่างในตัวเองแล้วล่ะครับ คืนนี้มันก็จะไม่มืดมิดอีกต่อไปแล้ว แต่ในทันใดนั้นเอง
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอ
เสียงมันวอกออกหลวกเลยกู
ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักเลยล่ะครับตอนนี้ แต่ก็ยังดีที่เมื่อคืนลมแรงของต่างๆมันก็เยอะเช่นกัน
และเราก็ได้เก็บของกันอย่างเดียวเลย
และในคืนนั้นผมก็สามารถมาถึงเกาะต่อไปของเราได้ และเมื่อมาถึงเราก็ได้รีบออกตามหาของต่างๆในเกาะทั้งต้นไม้ดอกไม้เราก็เก็บมาจนหมด แถมที่เกาะแห่งนี้มันก็มีร่องรอยของคนที่เคยอาศัยอยู่ และมันก็เป็นไปตามที่เราคิดจริงๆนั่นแหละครับ นั่นก็เพราะว่าที่ยอดสุดของเกาะนี้มันนั้นก็มีซากเครื่องบินอยู่ด้วย แต่ของในตัวของเรานั้นก็เต็ม ผมก็เลยต้องรีบเอาของในตัวมาเก็บไว้ในกล่อง และขึ้นไปเอาของบนเครื่องบินลำนั้น จนเราได้ของต่างๆมามากมายเลย แต่พอหันกลับมาอีกทีไอ้แพของเรามันก็ลอยออกไปไกลแล้วล่ะครับ
รอกูด้วยน้องแพจ้า
คือตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันมีสมอเรือด้วย
โง่เองเลยผมขอโทษนะ
ผมก็ได้จัดสรรของต่างๆที่ได้มาจากเกาะลงไปในกล่อง และเราก็ได้นอนหลับไปเลยล่ะครับ และในวันที่ 5 เราก็ได้ตื่นขึ้นมา
ผมนั้นก็ได้หิวอย่างแรงเลยนี่
ทำให้เรานั้นได้แดกแตงโมอย่างสบายใจ ซึ่งไอ้แตงโมลูกนี้มันก็ใช้พลังงานทั้งน้ำและอาหารไปพร้อมกันเลย และในวันนี้ผมก็ได้จัดสรรแพของเรา และคราฟของต่างๆ เพื่อให้เรามีแพที่แข็งแกร่งขึ้น
แต่ไอ้ปลวกมันก็ยังมากวนส้นตีนเหมือนเดิม
และแล้วเราก็ได้สร้างนาฬิกาเอาไว้ที่บนแพของเรา
เพื่อเราจะได้รู้แล้วเนาะว่ากูจะตายตอนไหน บ้าเลยกูแหละ
ซึ่งในวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ก็แค่เก็บของเรียนการค้าและตกปลากันต่อไป
จนเราได้มาถึงวันที่ 6 ผมก็ได้มาเจออีกหนึ่งเกาะละครับ เราก็ได้ลงไปสำรวจบนเกาะนั้น แล้วที่เกาะนี้เราก็ได้สับปะรดมาอีกด้วยแหละ จากนั้นพายุฝนมันก็โหมกระหน่ำมาอีกครั้ง และเราก็ได้ลองปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาลงไปในดิน ซึ่งไอ้ดอกไม้พวกนี้มันก็น่าจะทำอะไรต่อได้ในอนาคตนะครับ และด้วยความที่กล่องมันเล็กเกินไปแล้ว ผมก็ได้สร้างกล่องเก็บของขนาดใหญ่เพื่อที่จะเก็บของต่างๆให้เยอะขึ้นเลย จากนั้นเราก็ได้เก็บของที่ลอยมากันต่อไป จนมาถึงตอนกลางดึกผมนั้นก็ได้หิวมากทำให้พี่แกต้องมากินทั้งปลาตัวน้อยและแตงโมไปเลย แต่เราก็เพิ่งมารู้ครับว่าเมื่อเราปลูกต้นไม้แล้ว มันก็จะมีพวกนกนางนวลมาคอยก่อกวนต้นไม้ของเราด้วย
มึงคือปลวกบินได้ใช่ไหมเนี่ย
ซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้เวลา4 ทุ่มแล้วนะครับทำให้เรานี่นึกถึงพ่อกับแม่เลย ว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่
คิดถึงแม่จังเลย
และแล้วในคืนนั้นเราก็ได้มาเจอกับเกาะร้ายๆอีกเกาะที่มันมีของต่างๆมากมาย แต่มันก็มีกล่องเก็บของอยู่ด้วยล่ะครับทำให้เราได้ทั้งไม้ทั้งเหล็ก
และตะปูมามากมายเลย
และเมื่อเราได้ของพวกนั้นมาแล้ว ผมก็ได้กลับมาเรียนการคราฟจนทำให้เราสามารถคราฟของได้เยอะขึ้นด้วย และเมื่อดอกไม้โตเต็มที่เราก็สามารถเก็บเกี่ยวมันได้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ได้โผล่มาในเช้าของวันที่ 7 ของต่างๆ มากมายก็ลอยมาหาเรา ซึ่งเรานั้นก็ได้เก็บกันนำกันต่อไป และเมื่อเราหิว
น้องบักแตงโมก็สามารถช่วยเราได้เหมือนเดิม
และพวกทะเลมันก็ได้มาแทะเรือเราอีกครั้ง แต่รอบนี้เราก็เอาหอกแทงมัน จนมันนี่หนีไปเลยล่ะครับ
เอาสิรอบนี้กูสู้ตายนะเว้ยมึง
ผมนั้นก็ได้ต่อเติมเรือของเราต่อไปเรื่อยๆ และเราก็สามารถเดินทางมาถึงเกาะร้ายๆอีกเกาะแต่เกาะนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย เราก็เลยเก็บของเท่าที่เก็บได้ และออกเดินทางกันต่อเลยครับ และขอบอกเลยว่าตอนนี้ skill การเกี่ยวตะขอของเรา มันก็เพิ่มขึ้นแบบ 200%
คือแบบประมาณว่าเรานี่เซียนเลยแหละเปล่าหรอกเปล่าหรอกป้อมโมเฉยๆนี่
และท่ามกลางพายุฝนนั้น เราก็ได้แดกหัวมันไปอย่างสบายใจ และพวกทะเลมันก็ยังมาแดกแพของเราอีก มึงนี่มันตัวไม่หลาบจำจริง ๆ เลยนะ และหลังจากที่คลื่นลมสงบ เราก็ได้เจอกับเกาะร้ายๆอีกครั้งละครับ แต่กว่าจะถึงเกาะนั้นมันก็มืดไปแล้วพอดี เราก็เลยออกหาของต่างๆท่ามกลางความมืด และก่อนนั้นมันก็มีแตงโมอยู่หลายลูก ซึ่งไอ้แตงโมนี้เราก็ชอบแดกมันมากๆนะครับบอกเลย เมื่อกลับมายังแพผมก็ได้เอาของต่างๆเก็บลงไปในกล่องเก็บของ และเราก็ได้เริ่มออกเดินทางกันต่อไป จากนั้นผมก็ได้ตกปลามาตุนๆเอาไว้ และเราก็บังเอิญได้ขวดอะไรบางอย่างนะครับ แถมขวดนั้นมันก็สามารถจุดไฟได้ด้วย ผมนั้นก็ได้ตกปลาและเก็บของต่างๆ จนมาถึงเช้าของวันที่ 9 แพของเรานั้นก็เริ่มที่จะใหญ่ขึ้นไปทีละนิด แต่พวกทะเลมันก็ถ่วงความเจริญซะเหลือเกิน
มาแดกแพกูอยู่ได้นะมึงเนี่ย
และเราก็ได้สร้างกระบะดินเพิ่ม เพื่อที่เราจะสามารถปลูกผักให้เยอะขึ้นได้อีกด้วยล่ะครับ และเราก็มาถึงเกาะอีกเกาะแล้วล่ะ ผมก็เลยลงไปสำรวจและเก็บของต่างๆ มากมาย
เก็บทั้งดอกไม้เก็บทั้งบักแตงโม
จนเรานี่ได้ของมาเต็มกันเลยทีเดียว และเมื่อเก็บของบนเกาะเสร็จ เราก็ได้ซิ่งแพออกเดินทางกันต่อ แต่แล้วเราก็ได้มาเห็นเกาะอีกฝั่งหนึ่งที่มันใหญ่โตโคตรอลังการมาก ผมก็เลยตั้งใบและมุ่งหน้าไปที่เกาะนั้นทันที ผมนั้นก็ได้เก็บเสบียงมาตุนเอาไว้ และเก็บของที่ไม่จำเป็นลงไปในกล่อง เพราะว่าไอ้เกาะใหญ่นี้มันน่าจะมีของให้เราเก็บได้เยอะแยะแน่นอน และเมื่อมาถึงเกาะปุ๊บเราก็รีบออกสำรวจทันที
แต่แล้วฟ้ามันก็มืดทำให้เรานี่สำรวจยากพอสมควรเลยล่ะครับ
ผมก็ได้เดินไปเดินมาอยู่ในเกาะสักพักแต่แล้วเราก็ได้เจอกับหมูป่าเจ้าถิ่นแล้วเว้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ใจเย็นไอหมูมา <laughs> เดี๋ยว โอ้กูวิ่งไม่รอดด้วยเฮ้ยใจเย็นอย่ามาอย่ามา <laughs> ออกไป โอ้โห โอ้ยแรงมากเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้แล้วเกาะนี้ไม่ได้ชิบหาย
ทำให้เรานี่รู้เลยว่าไอ้เกาะนี้มันอันตรายมาก
ทำให้เรานั้นยอมทิ้งเกาะนี้และออกเดินทางกันต่อเลยล่ะครับ บางทีมันก็เสียใจนะเนี่ยเกาะตั้งใหญ่โต
แถมเราก็ยังสำรวจไม่ครบเลย
และมันก็มาถึงครึ่งทางของเราในคลิปนี้เลยล่ะครับ นั่นก็คือวันที่10ซึ่งในวันนี้เราก็สามารถคราฟของใหม่มาได้ นั่นก็คือแหดักจับของนั่นเอง ซึ่งเราก็น่าจะสร้างมันได้ตั้งนานแล้วนะครับ
แต่เราก็โง่เองแหละที่ไม่สร้างเนี่ยเบลอจริงเลยนี่มึง
ซึ่งไอ้ตะข่ายอันนี้มันก็จะช่วยในการดักจับของต่างๆ ที่ลอยมาติดกับมันได้นะครับ และตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ของอะไรใหม่ๆมาทำให้เราไม่ได้เรียนการคราฟในขั้นต่อไปเลย ผมนั้นก็ได้เก็บของต่างๆในทะเลกันต่อไป
และพวกทะเลตัวยักษ์
อาการของมันก็เริ่มสาหัสแล้วล่ะครับ เพราะว่าเราแทงมันไปหลายรอบแล้วล่ะ ผมนั้นก็พยายามเก็บของให้มากขึ้น เพื่อที่จะสร้างตาข่ายดักของเอาไว้เยอะๆ แต่ในตอนนั้นเอง เราก็ได้เห็นวี่แววของเกาะต่อไปอีกแล้วล่ะ ผมก็เลยตั้งใบและรีบมุ่งหน้าไปที่เกาะนั้นทันที ซึ่งไอ้ตาข่ายที่เราเพิ่งสร้างไปมันก็ใช้งานได้ดีเลยครับ มีของลอยมาติดมันกันเต็มไปหมด และผมก็ได้สร้างธงสีแดงเอาไว้บนแพ ซึ่งเราก็เพิ่งมารู้ครับว่าไอ้ธงอันนี้มันสามารถดูทิศทางของลมได้
ทำให้เราสามารถเดินแพได้ง่ายขึ้นไรงี้
และมันก็ทำให้เรารู้ด้วยล่ะครับว่าตอนนี้ลมมันสวนทางกับเกาะทำให้เราไม่สามารถเดินทางไปยังเกาะนั้นได้แถมในตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันมีไม้พายนะเว้ยที่มันจะสามารถพายไปยังเกาะนั้นได้อย่างสบายๆเลย
บอกแล้วว่ากูนี่ชาติเบลอ
ผมนั้นก็ได้รีบเก็บของและสร้างตาข่ายดักของกันต่อไปเรื่อยๆและเราก็ได้มาเจอกับแพร้างอีกอันนึงผมก็เลยรีบไปเก็บของบนแพนั้นและมันก็เหมือนมีระบบทำลายตัวเองเลยครับนั่นก็เพราะว่าเมื่อเราเก็บของบนแพนั้นแล้วแพมันก็จะจมหายไปเลยล่ะครับอ้าวมัน Amazing มากเลยล่ะอีดักและในตอนนี้พวกทะเลมันก็ไม่ได้หมายตาแค่แพของเราเลยล่ะแต่มันก็จะไปแทะแหดักของของเราแทน
ไอ้บักหำมึงไอ้
ทำให้เราต้องเร่งเก็บของที่ลอยมาและสร้างแหดักเพิ่มเข้าไปอีกและเราก็ได้สร้างไปสร้างมาจนมาถึงเช้าของวันที่12เรานั้นก็ได้สร้างแหได้เยอะขึ้นกว่าเดิมมากแถมในตอนนั้นเราก็ได้มาถึงเกาะร้ายๆอีกเกาะหนึ่ง
แต่เราก็ขี้เกียจขึ้นไปสำรวจแล้วล่ะครับ
ทำให้เราได้เดินทางต่อไปและคอยเก็บของที่ลอยมากันต่อนะครับและตอนนี้ความเร็วในการฟาร์มของของเรามันก็เร็วขึ้นมากเพราะว่าแหอันนั้นมาช่วยทุ่นแรงของเราล่ะครับและแล้วเราก็ได้มาเห็นเงาของเกาะใหญ่อีกครั้งหนึ่งทำให้ผมนั้นรีบตั้งใบและมุ่งหน้าไปที่เกาะนั้นทันทีและรอบนี้เราก็ได้ขาบเจ้าไม้พายขึ้นมาทำให้ผมสามารถพายไปยังเกาะนั้นได้เร็วยิ่งขึ้นแต่แล้วเราก็ได้เห็นเงาอะไรบางอย่างมาหาเรา
และแล้วก็ปัง
มันก็มีนกตัวยักษ์มาขว้างหินใส่เราแล้วเว้ยทำให้เราคิดว่าเราน่าจะอยู่บนเกาะนี้ไม่ได้นานผมก็รีบจะมาอย่างกับไฟติดตูดเพื่อที่จะออกหาว่าบนเกาะมีอะไรประทังชีวิตเราได้หากันไปหากันมา
เราก็ได้เจอกับเจ้าหมูผีอีกแล้วเว้ย
แถมมันก็มาจู่โจมใส่เราด้วยผมก็เลยอัดรอยยี่กลับไปที่แพและรีบพาแพออกจากเกาะนี้เลยล่ะครับแต่ไอ้นกยักษ์ตัวนั้นมันก็ยังกัดเราไม่ปล่อยมันก็ได้เอาหินมาโยนใส่เราปัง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 และกว่าที่เราจะออกจากเกาะนั้นมาได้
มันก็ยาวมาถึงกลางคืนเลยล่ะครับเกือบตายไปแล้วไหมล่ะ
ผมนั้นก็ได้เก็บของกันต่อไปและในตอนที่เราเก็บถังไม้ที่ลอยมากับน้ำเราก็บังเอิญได้ของอะไรบางอย่างมาด้วยซึ่งมันก็จะเป็นการสอนการคราฟของไงล่ะทำให้เราสามารถเรียนรู้การคราฟได้เร็วขึ้นด้วยนะครับและในคืนนั้นเราก็ได้ตามเก็บของที่ลอยมากันต่อไปจนเราสามารถสร้างเก้าอี้มาได้อีกอัน
ว่าแต่ทำไมมึงชอบสร้างแต่เก้าอี้วะเนี่ย
เราก็พยายามเก็บกล่องไม้ให้เยอะขึ้นเพื่อว่าเรานั้นจะได้กล่องของการคราฟกันอีกจนผมนั้นได้มาถึงเกาะร้ายๆอีกหนึ่งเกาะทำให้เราได้สำรวจที่เกาะนั้นจนมาถึงตอนเช้าและเราก็ได้เสบียงมามากพอสมควร
แต่ที่มากกว่าเสบียงก็คือดอกไม้นี่แหละมึง
โอ้อีดอกเยอะแยะแล้วเราก็ได้ออกเดินทางกันต่อไปแต่เราก็คิดว่าเราควรสร้างเตาต้มน้ำให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรานั้นก็หายน้ำบ่อยมากเรานั้นก็ได้ทำไปจนเมื่อเราเงยหน้ามาอีกทีท้องทะเลมันก็เริ่มแปรปรวนอีกแล้วล่ะครับ
พายุเข้าบ่อยจริงๆเลยนะครับเนี่ย
เรานั้นก็ได้เก็บของและมุ่งหน้าไปยังเกาะต่อไปเพื่อหาเสบียงแต่แล้วเราก็ได้ค้นพบล่ะครับว่าถังน้ำมีหินอันนี้มันก็คือสมอแพของเรานั่นเองซึ่งเราก็จะใช้มันเมื่อเราถึงเกาะที่จะไม่ให้แพของเราเคลื่อนไปไหนล่ะครับ
อ๋องออยู่ตั้งนานนะเราว่า
และเมื่อมาถึงเกาะแล้วเราก็ได้วางสมอแพของเราลงไปทำให้เราสามารถสำรวจบนเกาะนั้นได้นานยิ่งขึ้นเพราะไม่ต้องกลัวว่าแพของเราจะลอยไปไกลจากเกาะอีกแล้วเมื่อหาทรัพยากรบนเกาะเสร็จผมก็ได้กลับมาเก็บของที่ลอยมาจากน้ำและย่างปลากันต่อไปจนเรานั้นได้ข้ามมาถึงอีกวันแถมตอนนี้แพของเราก็ใหญ่ยิ่งขึ้นและแหดักของมันก็มากขึ้นกว่าเดิมด้วยผมนั้นก็ได้เก็บของที่ติดอยู่กับแพแต่พวกทะเลมันก็ยังมาแทะเรือของเราไม่เลิกเลยและผมนั้นก็ได้สร้างเตาย่างปลาเพิ่มเข้าไปอีกเพราะว่าตอนนี้เรานั้นหิวมากขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วครับ
ก็แบบคนเจริญอาหารนะเนาะพี่น้อง
และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงอีกเกาะ
ฮึบจำบึดเอาฮึบจำบึดฮึบจำบึดเอาฮึบจำบึดพายกันต่อไป
แต่ที่เกาะนี้มันก็ไม่ได้มีของอะไรมากมาย ผมนั้นก็เลยออกเดินทางกันต่อเลย ซึ่งตอนนี้ภารกิจต่อไปของเรานั้นก็คือ เราก็ต้องสร้างแหดักของให้รอบเรือ เพื่อช่วยในการฟาร์มให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็เลยตั้งใจฟาร์มและสร้างแหนั้นเป็นอย่างมาก จนเวลาของเรานั้นผ่านไปเร็วมากๆ
อ้าวเฮ้ยค่ำอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ผมก็เลยรีบนอนไปก่อนเลยล่ะครับ พอตื่นมาอีกวัน ผมก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งเกาะแต่ที่เกาะแห่งนี้มันก็มีแต่พวกดอกไม้
ที่เรานั้นยังหาประโยชน์จากมันไม่ได้ แต่เราก็เก็บไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆคงมาเม้นบอกเองแหละว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร จากนั้นเมื่อเราเก็บของเรียบไปแล้วทั้งเกาะ
ผมและแพสุดเจ๋งของเราก็ได้ออกเดินทางกันต่อไป แต่แล้วผมก็เพิ่งมารู้อีกว่าของที่สร้างแพของเรามันก็สามารถสร้างสิ่งอื่นได้ด้วย
อ้าวเฮ้ยทำไมกูเพิ่งรู้ล่ะนี่
และเมื่อออกทะเลไปเราก็ต้องเก็บของที่ลอยมาเหมือนเดิม และผมก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้งของนิดหน่อย และได้สร้างตาข่ายดักของเข้าไปอีกจนเรานั้นสามารถดักของได้เยอะขึ้นกว่าเดิมมาก และเราก็ได้โผล่มายังเกาะต่อไป แต่เกาะนี้มันก็เล็กกระจอยร่อยทำให้เราได้เก็บเสบียงต่างๆไม่ค่อยได้มากสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยรีบออกเดินทางไปยังเกาะต่อไปทันที
และเราก็ได้หลับปุ๋ยไปเลย
แต่เมื่อตื่นมาในตอนเช้าเรานั้นก็ได้กระหายน้ำมากทำให้เราต้องรีบไปดื่มน้ำกันเลยล่ะครับ
เกือบนอนตายแล้วไหมล่ะมึง
จากนั้นเราก็ได้เปลี่ยนรูปร่างของแพเรานิดหน่อย เพื่อให้มันสามารถดักของได้มากยิ่งขึ้น และผมก็ได้ลองใช้ค้อนสร้างของต่างๆดู ซึ่งต่อไปเราก็จะเริ่มตกแต่งแพของเรากันแล้ว
อ่ะเอาไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ
และในแพวันนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ
เก็บของสร้างแหต้มน้ำย่างปลา อะไรในแนวนั้นแหละครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องมาสู้กับไอ้พวกทะเลไงยา
เราก็ได้เก็บสร้างจนแพของเราเริ่มใหญ่ขึ้นไปทีละนิด และผมก็ได้มาถึงเกาะใหญ่เกาะต่อไป แต่ลมมันก็สวนแพของเราแรงมาก ผมก็เลยพายแพเข้าไปใกล้เกาะนั้น หวังว่าเราจะเข้าใกล้มันได้บ้าง
แต่เมื่อเราพายไปแพของเราก็ยังไม่เคลื่อนที่เลยล่ะครับ
ทำให้เรานี่ถอดใจกับเกาะนี้ไปเลย
ไปเกาะอื่นดีกว่าว่าเรา
ผมนั้นก็ได้สร้างแพให้มี2ส่วน และขั้นกลางด้วยแหดักของของเราอะไรงี้นะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม้ในตัวของเราเริ่มไม่เพียงพอกับการใช้งาน เราก็เลยต้องรีบเก็บของให้มากขึ้นกว่านี้เลย และในคืนนั้นเราก็สามารถเก็บของ และสามารถสร้างแพได้มากพอสมควร จนเราได้โผล่มาอีกวัน
แต่เราก็บังเอิญตกแพไปเลยล่ะครับ
<laughs> ถูกปัวกัดตูดด้วย ไอเรานั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อดี ผมก็เลยใช้เวลาทั้งวันเก็บของในฟาร์มของต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะสร้างแพของเราให้เสร็จตามที่เราต้องการซะก่อน แต่แล้วเราก็ได้เห็นแพร้ายๆลำหนึ่งอีก ผมก็เลยรีบไปเก็บของทั้งหมดบนแพนั้น และมันก็จมไปอย่างช้าๆเหมือนเดิมครับ และของที่ได้มาจากแพลำนั้น มันก็ทำให้เราสามารถเรียนรู้การ craft ได้เพิ่มขึ้นด้วย
มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยล่ะอีดัก
ไอเรานั้นก็เป็นคนอ่อนแอ แถมคลื่นลมก็แรง เราก็เลยมีอาการคลื่นไส้
คล้ายจะเป็นลม
ผมก็เลยต้องมานอนนิ่งๆอยู่สักพักหนึ่งเลยล่ะครับ
จีรากแล้วนี่กู
แต่ผมนั้นก็ต้องรีบตื่นเพราะว่าผมนั้นหิวมากเลย แถมในตอนนี้เสบียงปลาเผาเกลือของเรามันก็หมด เราก็เลยรีบตกปลากันเลยล่ะครับ และค่ำคืนก็ได้เข้ามาอีกครั้ง ฝนก็ตกมืดก็มืด อะไรมันช่างโหดร้ายขนาดนี้ครับเนี่ย แต่เราก็ใช้เวลาทั้งคืนในการฟาร์มของและอัปเกรดแพของเรากันต่อไป จนตอนนี้แพของเราเจ๋งขึ้นแบบ 2% กันเลย และเมื่อเราฟาร์มของได้เยอะขึ้น ผมก็เลยเอาไม้และพลาสติกมาเก็บไว้ในกล่องเพื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับและผมก็ได้เดินทางมาถึงเกาะร้ายๆอีกหนึ่งเกาะเราก็เลยเก็บของทุกๆอย่างเท่าที่เก็บได้ จนเกาะเกาะนั้นเฮี้ยนกันเลยทีเดียว และในคืนนั้นเราก็ได้ค้างที่เกาะนี้ และจัดการแพของเรากันต่อไป แต่เราก็ต้องรีบพายออกจากเกาะนั้นนะครับเพราะว่าคลื่นลมมันก็ได้ซัดแพของเราไปแทกกับโขดหินนะครับและผมก็ได้สร้างหุ่นไล่กาเอาไว้ เพื่อที่จะไล่นกที่จะมากินพืชผักของเราด้วย และเราก็ได้เก็บของสร้างแพกันต่อไป จนมาถึงเกาะอีกหนึ่งเกาะและเกาะนี้ทรัพยากรต่างๆ มันก็มากพอใช้ได้ เราก็เลยฟันกันฉูดแบบกระหน่ำจนเฮี้ยนมาทั้งเกาะเหมือนเดิม ไปเกาะไหนก็เฮี้ยนเกาะนั้นนะครับบอกเลย แต่เราก็เพิ่งมาเห็นล่ะครับหุ่นไล่กาของเรา แขนมันหายไปไหนแล้วล่ะครับเนี่ย และในวันนั้นเราก็ได้ฟาร์มทั้งวัน จนในตอนค่ำเราก็ได้โผล่มาอีกหนึ่งเกาะและเกาะนี้มันก็เฮี้ยนไปอีกรอบเหมือนเดิม แต่พอกลับไปยังแพเราก็ได้เห็นหลักฐานแล้วเว้ยว่าไอ้พวกนกมันโหดร้ายกับหุ่นไล่กาของเรามาก เดี๋ยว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 มึงจะแดกทุกอย่างไม่ได้นะครับพวกมึง และในคืนนั้นเอง เราก็ได้แทงปลวกทะเลอย่างหนักจนมันนี่ตายห่าตายโหงไปเลยล่ะครับ ผมก็เลยซิ่งไปหามัน และได้เอาเนื้อและหัวของมันมาด้วยทำให้ตอนนี้เราได้เอาหัวฉลามมาใส่เพื่อมีความเท่เพิ่มขึ้น แถมเราก็เอาเนื้อของมันมาย่าง และกินอย่างอร่อยอร่อยด้วยล่ะครับ อร่อย และแล้ววันที่ 20 ของเราก็มาถึง ซึ่งตอนนี้แพของเรามันก็เริ่มเจ๋งขึ้นเยอะ แต่เราก็ต้องพัฒนาแพของเราให้เจ๋งมากไปกว่านี้อีกนะครับ และถ้าใครสนใจจะมาเล่นด้วย ก็เข้ามาได้ใน Discord เลยนะ ไม่อยากเล่นคนเดียวครับบอกเลย <laughs> และใน 20 วันแรกของเราก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อน และถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ให้ได้เยอะๆ เพื่อว่าผมจะได้มาทำต่อนะครับ โอเค ขอลาไปก่อนแล้วกัน ไปละจุ๊บๆ